สวัสดีครับ สวัสดีปีหกห้าเจอเจอกันคลิปนี้
คลิปที่สองนะ
เป็นคลิปที่ หนึ่งสองสามน่าจะ อืม ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ช่องเดิมนะครับ สายบุญส่งน้องธันวาเจอเจอกันเช่นเคยครับ
สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีท่านผู้ชม
ที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับผม
ทุกท่านครับ พบกับ ปีเตอร์ <laughs> นี่ครับท่านปีเตอร์ครับ โอ้โหผมแต่งชื่อให้เขาใหม่นะครับเขาชื่อท่านปีเตอร์ครับ
ครับ
กับอาชีพ ปีหกห้านี่ ขึ้นมาปีหกห้านี่โอ้โห ธุรกิจของเขา ดูจะเฟื่องฟูมากเลยนะครับ ดูนะครับ
เศรษฐกิจตอนนี้ก็ ดีขึ้นมากแล้วนะครับผม
ครับผม
ครับรายได้ของเราก็
เริ่มจะลดลง <laughs>
เรื่องของเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับครับนี่ครับ แต่เราต้องขอโทษด้วยครับที่
อืม
เราไม่ค่อยได้ ถ่ายคลิปทำคลิปอะไรนะครับเพราะว่าก็
ให้ยังนี่
ทำไปนี่นะครับหาของเก่านะครับ
อ๋อผมมีเวลาว่าสันเนาะ
ครับ ครับต้องขอโทษพี่น้องด้วยนะครับผมบางครั้งก็จะ
ถ้าแต่ ถ้าแต่ไปหาเก็บของเขาขาย
ครับ กับหาเก็บของเก่าของยังครับผมเพราะมันเป็น
อื ม
อาชีพรายได้เสริมครับ
อืมรายได้เสริม
ครับ ก็ก็แก๊กๆที่นี่แล้วครับพี่น้องเอ้ยก็
อืม
ฝากกันไหมอยู่ฝากถิ่มกันเด้อ
ฝากยังอ่ะ
ครับฝากติดตามมันนี่แหละครับ
อืม
คลิปเขาก็จะปล่อยออกไปเรื่อยๆคืองูเลยครับ
<laughs>
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
จะได้ไป
เราจะปล่อยคลิปอย่างนี้สี่สี่เลยดิ
อืม เอาไปไปเรื่อยๆบางเวลาบาง
ครับปล่อยไปเรื่อยๆครับ คือเขาบ่เฝ้าแล้วครับเขาบ่เล็ง บ่เล็งนะครับ ก็ปล่อยไป
<laughs> อืม
ตามอัธยาศัยของเขาครับ
อืม
ก็เลยบอกเลยหัวเนาะ นี่ครับ อาชีพของเรา เอ้ยเอา
ไปไหน
พูดละเรื่องสร้างหมดละ
เออไป <coughs>
อันนี้ก็ ไม่เนาะ
นี่ นี่เป็นอาหารเสริม
อาหารเสริม
สำหรับ สมาชิกในซุ้มของเราครับ
วิตามินซีและเซบอลครับ
นี่เป็นท่านธันวานะครับ นี่คนเป็นแม่หญิงน้ำอ้อย นี่เป็นท่านปีเตอร์นะครับ ปีเตอร์ก็หาเก็บของเก่าอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ เก็บขวดเก็บขยะเก็บไปขายนะครับ
ของเก่าเอาสุยางครับคนเก่าก็เอาครับพี่น้องคนห่างคนเก่าก็รับเพื่อนครับ
เอาสุยาง งั้นเหรอ
ครับผมรับครับสุยาง
นะครับก็ซ้ำซ้ำนั่นตัวสิได้ได้คนเก่าด้วยเจ้า
ฮะ ครับเขารับสุยางครับ
อืม
ของห่างของเก่าของยังเขาก็รับ
รับบริจาควะ
บริจาคก็รับครับผม นี่ของห่างวะเนาะนะครับ ของห่างคนห่างเก่านะครับ ของห่างคนห่างก็รับ
เอาเอาเขาบอกเดี๋ยวคนห้างอ่ะเจ้าเป็นคนห้างอยู่แล้วทิศ เออ
ข้าวข่อยฟันเนาะข่อย
เออ
สมมติ
อืมสมมติเอา
เอาเอาช่วงวินาทีที่ข่อยถือลอตเตอรี่ได้พี่เต้
เออ
ไปเฮ็ดไปได้แล้ว
จะถึงลอตเตอรี่นะ เจ้าตายติด
เวลาบ่ บ่ายสามเนาะเขาประกาศเนาะ
ผมไปสี่โมง
เออสี่โมงเนาะ เจ็ดห้าสามสี่สี่แปดเจ็ดห้าสามสี่สี่แปด
อืม อืม
ไปกูบึ้งเหรอ
อืม <laughs> นี่ ความดีใจของเจ้าเลยฮะเวลาจะถึงลอตเตอรี่อะ
ประกาศดีเจอีหยันก็ได้ข่อย
คอยอะคอยติกายเลยแหละคอยอะ
เจ้าตายดิ เพราะว่าเจ้าไม่ได้ใช้เงินดอกไปขาเจ้าก็เลย
คอยหูนะเจ้าถึงลอตเตอรี่นะเจ้านี้ไปใส่ไปได้ดอก
พอข่อยมันเป็นไปแบบพอข่อยไม่เคยซื้อ
เออ ทำความสะอาดไปเลย โอ้นานๆจะได้ถ่ายสักคลิปหนึ่งนะครับ
เป็นเป็นคลิปหลุดนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปหลุดนะครับที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ
คลิปหลุดของเรานะครับ
โอ้
นี่ของห่างของเก่ามันเนาะครับ ของห่างของเก่าครับ อ๋อ ปวดห้างปวดยังครับแล้วมาขายเลยเด้อ
ไป ยังไป
ฮะ รับซื้อครับรับซื้อครับ ครับคนห่างเอาครับ มีบ่ครับ
กวนเขาไปเลยครับ ส่งก็คืออยู่เลย
ฮะ
ก็คือมาสร้างดอก
น้อย
ยกสร้างให้ข่อยไป ติด
ย้อนคนหาเก็บของห้างตัว คนได้ซื้อคุณส่ง
ฮะ
ย้อนเขาเก็บของห้างตัวได้ซื้อสร้างมันบ่
ของห่างคนห่างเอาแล้วครับ
สร้างให้เอาไปทางไหนวะมื้อนี้วะ นอนบ่ตื่นบ่วะ
ตื่นแล้วได้มีทีวีอยู่
พ่อหรอวะ
เบิ้งคนห่างแล้วก็เบิ้งสังหน่อยครับพี่น้องครับช้างตกมันครับ ดูนะครับ พ่อใหญ่ทองคำ เปิดบ่อน้ำมันแล้วนะครับ ไหนครับเมื่อวานยังเห็นไหลอยู่เลยวันนี้ไม่เห็นแล้ว สองข้างครับ อยู่ตรงไหนวะ นี่ครับฝั่งนี้ครับ อืมนั่น ไปออกนิดนึงนะครับ ไปดีกว่า คงอยู่ ในระยะที่ปลอดภัย <laughs> เมื่อยแล้วดิ
โอ้เมื่อยครับ ก็มื้อนี้ว่าท่านได้พ่ออันนี้เลย
ก็ยัง
ท่านได้พ่อหลายถุงปุ๋ยเลยครับของห่างของเก่า
อืม
เขาก็เริ่มหิวแล้วล่ะ
หิวเข่าเลย
อืม
หิวเข่าก็มาหากินตัว
ไปที่อีกจักหน่อย
อืม
ห้าอันนี้สร้างนี่บ่บ่บ่ขายบ่นี่สร้าง
นี่แหละ บ้านข้างหน้านี่แหละ
ฮะ
หากินข้าวบ้านข้างหน้านี่แหละ
สร้างนี่บ่ขายบ่สร้าง
ฮะ
สร้าง
ขายเบิด อันนี้ขายอยู่นี่
โอ้อันนี้สร้างเร็วดิ
ฮะ นี่นะ
เอา เอาเต้นโชว์หน่อยลูกเต้นโชว์หน่อยเอาเอาเต้นดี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 โชว์โชว์ลูกโชว์เอาเต้นดีเอาเต้นดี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 อ้าวแอร์ทำไมไม่ได้ล่ะเอาเต้นดีเอาเต้นไป
ต่างบ้านโน่นนี่ มาอยู่บ้านโน่นเอ้า
ทางนี้พี่ทางนี้เต้นทางนี้ ทางนี้ มา เอาเต้นลูก
โอ้
เอาเต้นไปเอาเต้นไปเร็ว
เก็บโกงห่างบ่ายอย่างเล่นสร้างอีกเนาะ
เอาเต้นดี
<laughs>
เต้นลูกเต้นไป
เออเต็มดีมาก
เต้นดี
โอ
เอาเต้นดี้อย่ามาทำข้อเสียได้เอาเต้นดีเอาเต้นดีเต้นไป เฮ้เฮ้เฮ้ เอาละ ของดีเขาไม่ต้องเที่ยวหลายดอก
ไปเต้น
ฮะ
สร้างเจ้าวะเนี่ย
แมนบองู
<laughs> มันเก็บของห่างคือสร้างมีสร้าง ฮะ
บ่มีละ อ่ะสวัสดีก่อนลูกสวัสดีก่อนสวัสดีพี่โก้เขาก่อนลูกสวัสดีครับสวยๆลูก
โอ้ ตัวใหญ่ตัวนี้ เอ้ยปีเตอร์สวัสดี
ไม่ต้องทำดีทำดีทำดีไม่ต้องเห็นแห้งสวัสดีครับพี่สวย
สวัสดีสวัสดี
ดีเลย ดีดี
เฮ้ยทำน่ารักน่ารักสิ
ทำไมน่ารักแท้
นี่จกขาทำไม
เออน่ารักแท้โอ้
อืม
เอาสวัสดีครับเลยโอ้ยเอานี่นี่เลิกกินนี่เลย
อืมน่ากิน
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันดีครับวัน ครับเลยเสียงเลย
ตัวตัว
ครับเลยครับเลยครับดีครับ
โอ้น้ำลายเต็มเลย
เออ ดีดีมากลูก ทำไมที่ทำดีแท้เวลาหันกล้องมาเนี่ยนะ เวลาคนถ่ายนี่ก็ทำดีมากเลยนะลูกนะ ลูกนี่เป็นน่ารักจริงๆอ่ะ
เอาไปขายทางไหนดิ
กะทิเอาไปคุณละครับบ่อขยะคุณละครับมีคนรับสื่ออยู่
<laughs> โอ้คาตารับซื้ออยู่บ่ขยะเลยดิ
ครับผมปัญหาที่สุดเลยเดี๋ยวโรงงานเขาอยู่
ไปแล้วบ่ดิ
ออกไปนี่นะครับ
เขาเปิดยัง
เปิดประมาณ ตีสองครับ
โอ้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอ
เปิดตีสองครับเพื่อนครับ โรงงานเขาก็สิเปิดตีสองอาทิตย์
นี่ว่ารถประจำตำแหน่ง
แม่นครับรถคันนี้ก็ เพื่อสิเก็บเงินซื้อได้ก็หลายฟ้าหลายฝนอยู่ครับ
อู้แพงด้วยรุ่นนี้
ฮะ
รุ่นนี้แพง
ครับ อันนี้ก็
พ่วงข้างไง
มันเป็นรถพ่วงครับนี่ครับ
อืม
ครับก็รุ่นใหม่ล่าสุดแล้วครับนี่ครับ
เออมีเขามีแต่ พ่วงพ่วงหลังเนาะ
แม่นครับ
พ่วงท้ายอันนี้พ่วงข้างเนาะ
แม่น
โอ้รถรุ่นนี้เนี่ย
ครับ คือคือห้องมันเป็นนวัตกรรมใหม่ของทางโรงงานผลิตขึ้นมารุ่นืเด็ก
อ ม เออเออ โอเคโอเค <coughs> เอาไปเลยบ่
คือออกไปเลยเหรอครับเพราะว่า
เอาสั่นก็ฝากเอาฝากคลิปฝากหยังนี่จะได้ไปเฮ็ดงานต่อ
พ่อหรอบ่ พ่อหรอบ่
เออ
อ๋อครับ แล้วสั่นก็ ขอตัวเอาขยะไปกินเด้อ
ยังไงก็ขอบคุณหลายๆกับ
ครับจะได้กับฝากติดติดตามนำเด้อครับผม
ผู้ติดตามหลายๆด้วยครับเออ
ก็
ยังอยู่คือเก่า <laughs> ยังบ่ทันได้ไปไหนดอก
ครับก็ บ่ต้องฮอดล้านก็ได้ครับ <laughs> บ่ต้องติดตามฮอดล้านคนก็ได้ดอกครับเพราะว่าเราอะ
บ่ต้องติดตามฮอดร้านดอกแต่เบิ่งฮอดร้านก็ได้ <laughs>
ครับจะได้ก็ฝากติดตามนำเด้อ
อืมครับอ่ะ
เป็นกำลังใจเนาะจะได้ก็ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ อ้าวขอบคุณอย่างเดียวเหรอครับสวัสดีครับ
เอ้าสวัสดีปีเตอร์